โอเคครับ กราบสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ มิสเตอร์ยาเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Growtopia นะครับ รอสักแป๊บนะครับ เครื่องผมกำลังรอ reload อยู่นะครับ โอเค เออ เสียงเกมเบาไปวะ โอเค ดังสุดได้แค่นี้นะครับ โอเค สองร้อยบล็อก โอ้ย ตอนนี้ผมเป็นหวัดนะครับ อืม ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนสามสิบห้านะครับ ผมอัดนะครับ ถ้าผมพูดเสียงดังไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะคนที่บ้านผมหลับกันหมดแล้ว เหลือผมคนเดียวครับ ที่ตื่นอยู่ โอ้ย โอ้ย ชีวิตทำฟาร์ม ตอนนี้เซิร์ฟผมอะทำแต่ฟาร์มนะครับ โอเค เอาอีกแล้วนะครับ เฮ้ย หวัดนี้ก็กินกูจังเลยเนี่ย ตอนนี้ผมไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ เพราะพวกแม่งหลับกันหมดแล้ว เหลือแต่ผมคนเดียว วันนี้ผมก็ วันนี้ผมก็อัดไม่ยาวมากนะครับ เพราะเดี๋ยวทำให้คนที่บ้านผมตื่น สุดยอดเลย ตื่นขึ้นมา cast เนี่ย นี่ผมนอนตั้งแต่ตอนเช้ามานะครับ ยันสองทุ่มอะครับ ผมเพิ่งตื่นเนี่ยครับ กะว่าผมจะเล่นยาวๆไปเลยนะครับคราวเนี้ย อันนี้ผมจะตั้งเป้าหมายเอาไว้เลยนะครับ ว่าผมต้องเก็บให้ได้ ยี่สิบ ดับเบิลยู แอล หรือทั้งหมด สี่พัน เพชรนะครับ เพื่อจะได้ไปซื้อ ดับเบิลยู แอล แล้วก็จนถึงเลเวล ยี่สิบ นะครับ เออลืมไปนี่หว่า ฟาร์มเลยดีกว่า ง่ายดี เฮ้ยกลับก่อน วันนี้ผมก็จะอัดไม่ยาวนะครับ โอ้ยหิวเว้ย ในชีวิตจริงนะครับ ในชีวิตจริงนะครับ หิว ถ้าผมไม่พูดอะไรเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ โอเค เออ แล้วก็อีกอย่าง ถ้าผมฟาร์มตรงนี้เสร็จ แล้วก็มาเหลือเศษ ผมก็จะฟาร์มต่อนิดนึงนะครับ โอ้ยอยากให้ฮามูมูมาที่เซิร์ฟผมจัง ตอนนี้ ตอนนี้ผมมี Minecraft เวอร์ชัน สิบสี่จุดศูนย์ ตัวเต็มแล้วนะครับ <sighs> จะทำอะไรดีไหม ว่างๆเดี๋ยวผมแคสเกม Minecraft มาให้นะครับ ถ้า ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากให้ผมเล่นเกมอะไรช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ โอ้โห โอเคครับ สำหรับวันนี้เราขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ที่แน่ๆอย่าลืมกด Subscribe สำหรับวันนี้เราขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันพาร์ทหน้าครับ